สวัสดีค่ะเจอกับมาดามลิศเหมือนเดิมเหมือนเคยที่ช่องมาดามลิศนะคะ และวันนี้มาดามมากับเกม The Great icescape ขอโทษค่ะ ไม่ได้เตรียมตัวจะพูดชื่อภาษาอังกฤษมาจะพูดแค่หนีฝ่าแดนน้ำแข็ง sorry นะมา วันนี้นะคะเพนกงเพนกวินเพนใจจ้ะ100 บาทเท่านั้น <laughs> โอ้ยไปเห็นชาวบ้านเขาแตกมาก็อยากแตกตามนะคะ ขอ เล่นตามหน่อยละกันนะ คุณ101 บาทก่อนละกันจังหวะนี้ อ้าว อะไรนี่ อะ ดีนะยังไม่โดนหักตังค์ auto 30หมุน อ้าว เฮ้ยทุกคนมา reload แล้วมันเป็นอย่างงี้ อยู่ดีก็ หรือว่ามันไม่เป็นใจแล้ววะ ไปเล่นเกมอื่นเถอะ อย่างหล่อนน่ะ ไปเล่นเกมอื่นเถอะ หรือว่าคนแตกเยอะเกินไปน้องเลยแบบสรวน แต่ว่าน้องนะ แต่จริงคนแตกเยอะจริง เกมนี้แหละ มา โบนัสเข้ามาได้เลย วอร์มนิ้วรอแล้ว พร้อมค่ะพร้อม เฮ้ยทำไมมันนิ่งจัง เราพร้อมจริงปะเนี่ยเอาวาเอมาอยู่ เออ นี่ไง เพนกวินตัวแพง เธอก็ว่าบุญว่าบาปน้องมาอยู่นะ แต่น้องต้องเสี่ยวนิดนึง น้องเงียบนานไปหน่อย นิดนึงแหละ มา เฮ้ยเพนกวินอีกแล้วว่ะเดจาวูปะเนี่ย64 บาท เอาแล้วความสวยมันเข้าตาเนาะ ความสวยมันเข้าตากรรมการอะนะ มันจะโอ้โห มันก็เลิศกระปังแบบนี้แหละ คำเตือนนะคะสำหรับน้องๆหนูๆท่านใดที่มีอายุต่ำกว่า18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะคะ หรือว่าท่านใดที่ประสบปัญหาโอ้เดจาวูของจริงที่ประสบปัญหาทางด้านการเงินไม่ควรเล่นตามมาดามนะจ๊ะดูมาดามเพื่อความบันเทิงนะจ๊ะ เฮ้ย เอาจริง เดจาวูมากแม่ ดอกเมื่อกี้3 ที เป๊ะๆเลย อ๋อเห็นปะเห็นปะ มีที่ไหนสาว มีที่นี่ค่ะ เฮ้ย เอาแล้ว เอาแล้วแม่ ไหลสุดปังเลยปะ โอ้โห ความสวยนี่นะ เรียบร้อย6อุ้ยมาอีกแล้วว่ะ4 รอบแล้วปะ5 รอบแล้วปะ เราหยุดเล่นตอนนี้ได้ปะเปิดคลิปมากี่นาทีอะ2 นาทีพอเลยจอดจบเนี่ยเฮ้ย หลอนแล้วนะ มันบักแน่ฉันว่ามันบักเธอ เอ้ย ว่าใช่แน่เลย แต่ว่าตอนนี้ไม่แตกละแตกไม่ถึงบาทอะเมื่อกี้ เฮ้ยขนลุกเลยดูดิ8 บาทคือแบบเลิศมากเอาจริงแล้วเว้ย มาขอ3 บาทหน่อยแล้วกัน ไม่ค่อยกล้ามากนะคะขอแบบทีละนิดแล้วกัน เฮ้ยเอาไงอ่ะ เออ เรียบร้อยปลาฟ้า ตัวอื่นจะเข้าหรือเปล่าอุ๋งอุ๋งเรายังไม่มาเลยนะวันนี้ อุ๋งอุ๋งรักเราหรือเปล่าวันนี้จะมาหรือเปล่านะปกติอุ๋งอุ๋งต้องเข้านะจ๊ะ บอกเลย ไอ้ น้องหมึกก็ไม่เข้าอ่ะ เฮ้ยมาอีกแล้วเห็นบ้าปลาฟ้า288รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเนี่ย อุ๊ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาเนี่ยแตกขนาดเนี้ย หรือว่าคนอื่นก็แตกเหมือนกันวะ <laughs> ไม่ได้มีแค่เรา คนอื่นก็สวยเหมือนกันเอาไงอะ อ๋อ โอ้โห ขมวดคิ้วจะติดกันจะพันกันไปเป็นโบแล้วเนี่ย จังหวะเนี้ย เฮ้ยหมึกมาแล้วมาจนได้ อุ้ยน้องมายกแก๊งค่ะสาวน้องไม่ได้มาตัวเดียวนะคะบอกก่อนไม่ได้มาประปายอู้นางเพนกวินแกก็โหดเกิน เฮ้ยเอาว่ะมันมานะไม่ได้มาเฉยๆอะมาสวยเลยแกเพนกวินคือเลิศ ตอนนี้คือแบบเอ้า ของจริงว่ะ เห็นเขาแคปมาอวดในกลุ่มกันไงว่าแบบโว้ยแตกดีมากฉันได้ฉันเลิศฉันปัง ไม่ยอมค่ะจังหวะเนี้ยยอมใครไม่ได้เลยต้องมาลองเองไม่เชื่อด้วยแหละอีกใจนึงอะแบบโอ้ยมาจริงเหรอวะ เฮ้ยไม่เห็นน้องมาสักพักแล้วไง เฮ้ย เอาไงอะอย่าบอกว่าจอดแล้วนะ ขอเบ็ดเพิ่มหน่อยละกันทุกคนนะ ไป3 บาทมานานเกินไป ขอ7 บาทหน่อยละกันเนาะ เลขมงคล มงคลกับใครเอ่ย มงคลเอง จังหวะนี้มงคลเอง โอ้ยโอ้ยโอ้ย เฮ้ยมันเก๋มันกรุบนะ เฮ้ย ไม่อ่ะ โอ้ สวยนะ เอ้ย เลิศอะเธอ เอาละจังหวะเนี้ย ต้องได้ต้องโดนแล้วปะ โอ้ขอปรับ bet 10 บาทหน่อยแล้วกันนะคะ เหมือนแบบน้องมาเรื่อยๆเลยอะ10 บาทน่าจะ work จริงๆอย่าง20ว่ะ20ก็ได้ อะไรวะลังเลโลเลมากจังหวะเนี้ย ขอ bet 20เลยเหมือนน้องมาเรื่อยๆเลยอะทุกคน มันจะมีสักตัวที่แตก bug ไม่ bug ไม่รู้ว่าจังหวะเนี้ยแต่รู้แต่ว่ามาเหมือนที่ทุกคนพูดเลยเหมือนที่ทุกคนเอา cap มาลงอ่ะคือเอ้ยของจริงไม่ได้จริงจ้อนะจ๊ะ เฮ้ยถึงโบนัสจะไม่เข้านะวันนี้ดูทรงแล้วอ่ะดูเงียบๆนะ แต่แต่งนอกคือเลิศ เปิดประเดิมมาตั้งแต่64 บาท4ทีติดอ่ะ สุดปังมากของจริงบอกเลย เฮ้ย ทำไม bet 20ดูเงียบๆทุกคน ดูไม่เท่าไหร่เนาะ ปกติน่าจะแบบ ช่องช่างจริงโอ้ ขอกลับคำค่ะสาว เจอว่าหมึกไป1,600ขอกลับคำเลย เอาละดอกเนี้ย สวยจริงอะไรจริงนะจ๊ะ หลังจากที่เมื่อกี้แบบเหมือนน้องจะไม่มาแต่มาเฉย ถ้าเงียบดอกนี้ไม่ อยากให้มันต่ำกว่า 8,000 นะทุกคนจอดไว้แค่นี้ดีปะ เมื่อกี้มันดูแบบไม่เข้าอ่ะ แอะไม่เชื่อลอง 70เห็นปะ พอแล้วพอละโอเคใครชื่นชอบคลิปนี้ของมาดามนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe มาดามกันด้วยนะคะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนดีกว่านะคะไม่อยากให้ตัวเลขมันต่ำกว่านี้ตัวนี้มันสวยมากแล้ว 8,009 บาทโอเคใครชอบคลิปนี้ของมาดามอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe มาดามกันด้วยนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยละกันวันนี้มาดามขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในวันถัดไปบ๊ายบายจ้า